เรายังเหลืออีก2โชว์นะครับ และเรื่องของคู่รักนักล่าฝันเรื่องต่อไปนำแสดงโดย เคv6 และ ไอซ์v8 ครับ
ทั้งสองคนนี้ออกมาแล้วคนละรอบด้วยกันนะครับ คราวนี้มาคู่กันบ้างนะฮะ
เคนี่ ได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อดราม่าเหมือนกันเพราะเรียกน้ำตาได้ทันทีนี่อาอยากจะถามว่าเวลาที่เราร้องไห้เนี่ยเราอินกับบทเองหรือว่าเราไปนึกถึงอย่างอื่นนึกถึงอะไรหรือเปล่า
อินกับบทนะครับ คือคิดว่า สำหรับเคคือเวลาแสดงก็มองในตาแบบสื่อ ให้มองในตาให้ลึกๆอย่างเงี้ยครับ ว่าเรารู้สึกอะไรและคิดว่าถ้าสถานการณ์นั้นเป็นเราจริงๆเราจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยครับ
เป็นการกระทำที่ถูกต้อง
ผมว่าไม่จริงอะ
ครับ
บางทีไม่แสดงก็ร้อง นี่จับตาเอากล้องจับตาจับดูตาเคเนี่ยกำลังจะร้องอีกแล้วเนี่ย
ไหนดูสิ
เดี๋ยวลืมตาสิ
อ๋อนี่ไม่ได้
น้ำตาคลอจะ
อันนี้ไม่ได้เสียใจอะไรครับแกง่วงนอนนะครับ
<laughs> ดึกแล้ว
ครับ
ถามไอซ์บ้างครับไอซ์นี่มีโอกาสได้ประกบคู่ทั้ง พี่เคใช่ไหมครับเป็นพี่ป่ะครับ
ใช่ เป็นความจริงเป็นน้องค่ะแต่ว่าเรียกพี่มาตั้งแต่ต้น
เป็นน้องอ่ะ ได้ประกบคู่ทั้งเคแล้วก็น้องโซ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าให้เลือกได้ในชีวิตจริงนะพระเอกสองคนนี้ชอบพระเอกในบทบาทไหนมากกว่ากันครับ
โอ้ ทั้งคู่เลยได้ไหมคะ
โอ้โห
เลือกได้คนเดียวสิครับ
เอา
ตอบไปเลยตอบไปเลย
อยู่กับพี่เคเลือกพี่เคแล้วกันค่ะ
แล้วถ้าผมเปลี่ยนเอาโซ่มาเล่นบทนี้ล่ะครับยังจะเลือกบทเดิมไหมครับ
อะไรนะคะ
ยังจะเลือกพระเอกคนเดิมไหมครับ
โซมาเล่นบทนี้เหรอคะ
ครับ จะเลือกพระเอกคนเดิมไหมครับ
อ๋อก็แน่นอนฮะ
ก็ คนเดิมก็ คนเดิมก็ได้ค่ะ
ก็เดิมก็ได้เอาละครับขอให้โชคดีครับทั้งสองท่าน
คนเดิมนะครับ
เคv6 และ ไอซ์v8 ครับ
ไอ้
เค
ทำไมอ่ะ ไอ้นี่เคทำไมไอ้ไม่รักเคแล้วเหรอ ไอเป็นอะไรอ่ะ ทำไมไอไม่บอกเค
เคคงอยู่กับเคได้อีกไม่นาน
ไอ ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าไอจะยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า เคก็ยังรักไอ และจะรักตลอดไปนะ
Who knows what tomorrow brings? In a world few hearts survive.
All I know is the way I feel when it's real. I keep it alive.
The road is long. There are mountains in the way, but we climb a step every day.
Love lifts us up where we belong, where the eagles fly on the mountain high. Love lifts us up where we belong, far from the world we know, up where the clear winds blow. Some have more to used to be. Live their life looking behind.
All we have is here and now. Oh, our lives are there to find.
The road is long. There are mountains in the way,
In our way.
but we climb them a step every day. Love lifts
Where we belong. Eagles fly mountain, mountain high. Where we belong. Far from the world we know. Where the clear winds blow. Time goes by, no time to cry.
KV6 และ ไอซ์v8 นะครับ เห็นไหมครับนี่สอนให้รู้เลยนะครับว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ความรักก็ยังคงอยู่สุดยอดครับเชิญคุณทาทาครับ
ว้าว พี่เวลาพี่ฟังเพลงอยู่คนเดียวพี่แมวมักจะได้ยินพี่พูดเสมอว่าว้าวเวลามันเจ๋งมากมันคือว้าวอ่ะแบบว้าว วันนี้ครบรสจริงๆนะคะเห็นความรักพี่น้องความรักหลายอย่างแต่นี่ความรักที่มันแบบ ว้าวมัน บางทีไม่รู้มันพูดยากนะการที่เห็นทาทาพูดไม่ออกมันยากกว่าพูดออกนะคะจริงๆแล้วอะ เอาเป็นว่าพี่เริ่มด้วยน้องไอซ์นะคะเห็นไหมยังไม่ทักด้วย น้องไอซ์คะ พี่เนี่ยนะพี่พูดกันแบบไม่อายนะสามคนเมื่อกี้นะบอกไอซ์เอ้ยจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ไอซ์รู้ป่ะไอซ์ร้องเพลงนี้เพราะที่สุดตั้งแต่พี่เคยฟังมา คือพี่อาจจะแบบว่ามองไอซ์มาในผ่านๆมาคือเป็นสาวป๊อปเป็นสาวเต้นเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าวันเนี้ย พี่ฟังหนูตอนหนูอยู่ในบ้านด้วยแล้วพี่เป็นห่วงหนูแบบจับใจมากเพราะนี่เป็นเพลงที่ยากเพลงนี้ผู้หญิงร้องยากกว่าผู้ชายนะคะ ไอซ์ทำดีมากดีที่สุดพี่ภูมิใจหนูที่สุดในวันนี้ นะคะ ส่วนเค พี่ก็บอกไปแล้วว่าอยู่ได้เป็นแน่นอนอยู่ต้องได้เป็นเจ้าชายบัลลาดใน ตอนอยู่ออกไปแน่นอน แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็คือแบบว่าเวลาเคใส่อารมณ์กับเพลงแล้วตอนอาสัมภาษณ์อยู่เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าคือมองเข้าไปในตาคือเคทำอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้ว This is a really good show ดีมาก
ขอบคุณครับ
คุณปางครับ
ต้องบอกกับน้องทั้งคู่เลยนะครับตั้งแต่วันนี้ดูโชว์มาโชว์นี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดครับผม
ขอบคุณครับ
น้องเคเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการร้องเนื้อเสียงหรือว่าการถ่ายทอดอารมณ์ทำได้ดีมากๆนะครับ น้องไอซ์ต้องจำวิธีการร้องเพลงอื่นๆแบบ คล้ายๆวิธีคิดของเพลงนี้ เวลาเราร้องคือเราต้องค่อยๆค่อยๆโปรเจกต์ไม่เค้นออกมาพอเค้นปุ๊บเนี่ยมันบางทีมันพุ่งเกินไปแล้วมันจะทำให้เพี้ยนสูงอยู่เสมอแต่เพลงนี้ถ้าเราค่อยๆตั้งใจโปรเจกต์แล้วก็ให้ความละเอียดกับทุกโน้ตเนี่ยเราทำได้ดีมากเลยนะครับ น่าเห็นใจนะครับที่ตอนหลังต้องตายนะครับผมเห็นใจพี่ทราบสาเหตุที่ตายเพราะว่าหนูคงเผลอไปกินเบตาดีนเข้าไปแล้วก็สำลักออกมาในภาชนะ อ๋อเลือดเหรอครับอ๋อเลือดโอเค โอเคครับขอให้โชคดีนะครับคู่รักคู่นี้ครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณแมวครับ
สวัสดีครับไอซ์ และเค ต้องบอกว่าชื่อที่เรียกว่าเขาคือเคนี่ มันใช่จริงๆครับยังไงเคก็สุดยอด
ขอบคุณครับ
วันนี้ ไอซ์ เยี่ยมมากครับ เพลงนี้คือนี่หลายคนแล้วนะโซ่เมื่อกี้ก็พอติไปเพลงหนึ่งทำได้ดีไอซ์ก็พอติไปเพลงนี้มาทำได้ดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากๆด้วยนะครับ อย่างที่พี่ปังบอกนะครับต้อง จำไว้ว่าวิธีออกเสียงแบบนี้คือการร้องเพลงที่มี dynamic มีเบามีดังเนี่ยมันเพราะที่สุดแล้วนะครับใช้เสียงจริงสลับกับ head voice มันจะทำให้การฟังของคนฟังเนี่ยมันจะนานขึ้นคือไม่น่ารำคาญนะครับเพลงนี้ทำได้ดีส่วนเคเนี่ย เอาเป็นว่าทั้งคู่นี้แล้วกันเรื่องอารมณ์สมบูรณ์แบบนะครับเรื่องของจังหวะก็สมบูรณ์เรื่องของเสียงประสานสมบูรณ์มากครับ
ขอบคุณครับ
เค V6 และไอซ์ V8 ครับ โอ้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเรื่องราวของความรักในคืนนี้ก็เกือบจะจบลงแล้วนะครับเหลืออีกเพียงโชว์เดียวเท่านั้นเอง
ครับผม ครับ
และคู่รักคู่สุดท้ายจะสามารถปิดฉากเวทีแห่งความรักนี้ได้อย่างงดงามแค่ไหนช่วงหน้าครับ